ก็เลยตัดสินใจ bet ประมาณครึ่ง pot ครับ 31,000เขามี ace jack ครับผม คราวนี้เราไปดูบอร์ดกันครับ เมื่อเช้านี้ตื่นมาเจอคลิปของแดเนียลนะครับ ก็นั่งดูไปเจอชิโนเรม punt มีคู่ 5 แล้ว jam all in ตรงริเวอร์นะครับ แล้วผมเพิ่งถ่ายรูปกับเขามาเอง พอดูคลิปเสร็จก็รู้สึกดีขึ้นมานิดนึงจากที่วันก่อน punt ไปนะครับ คราวนี้เมื่อวานเราพักครับ วันนี้เราจะไปเล่นทัวร์นาเมนต์ buy in 800 ที่ WSOP ครับผมเป็น Deep Stack แล้วก็เป็น 8 handed นะครับ นั่งกัน 8 คน max ไปเลยครับ โอเคครับ คราวนี้ลองมารีวิว hand บนทัวร์นาเมนต์ 800 Deep Stack ครับผม เข้าไปเป็น Level 800 600 ครับ เรามีคู่ 10 Under the Gun Open มาที่ 1,400 นะครับ เราอยู่ที่ Big Blind ตัดสินใจว่า call เฉยๆนะครับ ไม่ 3 bet Flop มาเป็น King 4 4 2 Spade ครับ เราเช็คเขา bet มาที่ 800 ตรงนี้เรายังโฟไม่ได้นะครับ call ไปก่อนครับ turn มาเป็น 9 Spade คราวนี้มันเป็น Spade 3 ใบแล้ว เรามี 10 Spade ครับ เช็คเขา check back ครับ River มาเป็น 7 หัวใจ ผมคิดว่าตรงนี้เราน่าจะมี best hand ครับ block bet ไปเบาๆครับผม 1,100 เขาแทงแป๊บหนึ่งเรา call มาครับกูดครับผม hand ต่อไป button open มาที่ 1,600ครับ เราอยู่ที่ small blind มีคู่ 8 ครับผม ผม three bet ไปที่ 4,500 คิดว่าไซส์มันเล็กไปครับ เยอะเลยอ่ะ น่าจะแบบ 5,000 ขึ้นไปนะครับ เขาก็เลย call มาง่ายๆครับผม flop มาเป็น Queen 6 9 Rainbow ครับ ตรงนี้เรา check pot control ไปเขา check back ครับ turn มาเป็น 7 หัวใจ ตรงนี้เรามี straight draw แล้วครับ เราเช็คอีกครับเขา bet มาที่ 4,500 คือตรงนี้ range ของเราเนี่ยมันยังมี overpair ได้มีเซตได้นะครับ ก็เลยตัดสินใจ check raise กลับไปครับที่ 16,000เขาคิดไม่นานครับ fold ครับ ไปกันต่อ hand นี้เราอยู่ที่ low jack มี ace queen spade ครับ open ไปที่ 1,400ครับผม big blind เป็นคนยุโรปครับ call มา flop มาเป็น ace 8 3 rainbow นะครับ มี spade ใบหนึ่งเขาเช็คครับ เรา bet ไปเบาๆ1,100เขา call มาครับ turn มาเป็น queen diamond ตรงนี้เรามี top 2นะครับเขาเช็คมาแต่คือตรงเนี้ย hand ก่อนหน้าเนี้ยผมเช็คตรง turn แล้วพอ river ผู้เล่นอีกคนหนึ่งเขา bet มาผมก็ fold ผมคิดว่าเขาน่าจะจำได้นะครับ ก็เลย check trap ไปครับ river มาเป็น9 diamond ครับ เป็น complete backdoor flush เขา bet มาที่ 1,800ครับ bet มาเบาๆตรงนี้ผมคิดว่าตรงนี้เราไม่กลัว flush ครับ raise กลับไปครับ 4,200เขาโฟครับผม คราวนี้ blind ขยับไปเป็น 400 800 ครับ hijack open มาที่ 2,000 ครับ เราอยู่ที่ cut off มี ace king ครับ three bet ไปที่ 5,500 ครับ fold กลับไปถึงเขาเขา call อีกครับ คนนี้ก็คือคนที่เรา check raise ไปด้วยคู่ 8 นะครับ flop มาเป็น jack 4 6 rainbow เขา check ครับ ตรงนี้เรา c-bet เบาๆครับ 3,500 เขา call ครับผม turn มาเป็น4 diamond ครับเขาเช็คคือตรงเนี้ยจริงๆ ผมคิดว่าผมน่าจะ bluff อีกที แต่ว่าผมดันไป check back นะครับ แล้ว river มันมาเป็น queen club ครับเขา bet มา 7,000 คือผมก็ไม่อยากจะเชื่อว่าเขาจะ bet มาด้วยอะไรได้นะครับ อาจจะเป็น ace queen หรืออาจจะเป็นแบบ queen jack อะไรพวกนี้แต่ว่าตรงนี้เราไม่อยากที่จะ call bluff ด้วย ace high นะครับ ก็เลยยอมแพ้ไปก่อนครับ fold ครับผม hand ต่อไปเรามี ace jack หัวใจครับ under the gun open มาที่1,600เราอยู่ที่ button call ไปครับ big blind ก็ call มาด้วยครับ flop มาเป็น jack 5 6 2 club ครับ check check มาถึงเราเรา bet ไปเบาๆครับ 2,000เนี่ยผม big blind ครับแทงแป๊บหนึ่งเรา check raise มาที่ 6,400เขาเหลืออยู่ข้างหลังประมาณ 20,000นะครับ ตรงนี้เขาอาจจะมี draw หรืออาจจะมี jack ที่ kicker แย่กว่าก็ได้นะครับ แต่ว่าเซต2คู่อะไรงี้ก็เป็นไปได้แหละ แต่ว่าตรงนี้top top เราไม่ fold ครับ แจมสวนกลับไปเลยครับเขา call ครับผมมี 5 กับ 6 offsuit มาครับ ไปดูบอร์ดกันครับ สรุปเราโชคดีครับ River มาเป็น Ace ครับผม แล้วหลังจากนั้นก็ blind เป็น 600 2,000 ไม่มีอะไรนะครับ แล้วเราก็เบรกครับ เดี๋ยวกลับเข้าไปเล่นก่อน แล้วเดี๋ยวเรามารีวิวกันต่อครับ
โอเคครับ คราวนี้เราเข้ามารีวิว hand กันต่อครับผม พอกลับเข้าไปเนี่ย blind เป็น 800 1,600ก็ยังไม่ได้เล่นอะไรครับ จน blind ไปเป็น 1,000 2,000 ครับผม คราวนี้มีคนแจมมานะครับ มีอยู่ประมาณ 27,000เขามี ace jack แล้วผมมีคู่ ace ตรง button ก็ call ไปได้ chip up เพิ่มมาตรงนี้ แล้วอีกสักพักหนึ่งครับ อยู่ under the gun มี ace king ครับผม open ไปที่ 4,200 แล้วมี button all in มาที่ 28,500 ครับผม แล้วเราก็ call ไปครับเขามี ace jack ครับผม คราวนี้เราไปดูบอร์ดกันครับ หลังจากนั้น blind ขยับไปเป็น 1,000 2,500 ครับ เรามี Ace Queen Diamond ครับผมอยู่ที่ plus 1 Open ไปที่ 5,000 ครับ มี Middle Position Low Jack แล้วก็ Big Blind Call มาครับ Flop มาเป็น Jack 7 3 2 Diamond ครับ Big Blind Check ตรงนี้ผมตัดสินใจ Multi Way Check กะ check raise นี่แหละครับ เราเช็คไปครับ Low Jack bet มาเบาๆครับ 7,000 คราวนี้โฟกลับมาถึงเราครับ เขาเหลือข้างหลังอยู่ประมาณแบบ 7-8หมื่นนะเยอะอยู่ครับ แต่ว่าผมตัดสินใจว่าด้วยไซส์เนี้ยไพ่เขาไม่น่าจะดีมากครับ ผมก็เลย check jam เข้าไปครับ แล้วเขาก็โฟครับ คราวนี้เราก็ chip up ขึ้นมาเยอะเลยครับ มีอยู่ประมาณ130,000ครับ ก็ blind ขยับไปเป็น1,500 3,000 คราวนี้ card dead ครับ ขยับไปเป็น 2,000 4,000 card ก็ยัง dead อยู่คือแบบว่า protect big blind แล้วก็แพ้อะไรเงี้ยครับ จนชิปเราลดลงมาเหลือประมาณ 63,000ครับ เรามีคู่ 10 ครับผม อยู่ที่hijack คือตรงเนี้ยเราแจมก็ได้ แต่ว่าถ้าแจมอ่ะมันจะไม่ค่อยได้ value นะครับ มันจะได้มาแค่ 2.5 big blind ผมก็อยากที่จะได้ชิปเพิ่มด้วยก็เลย open ไปครับที่ 8,000 ครับผม button all in สวนกลับมาครับ เรา snap call ครับผมเขามี ace 4หัวใจครับ ไปดูบอร์ดกันครับ สรุปเขา hit flush นะครับ เราก็ bust ออกมาครับ แล้วมันมีทัวร์นาเมนต์ครับ ที่ The Orleans Buy In 200 การันตี 20,000 เหรียญก็ไปเล่นทัวร์นาเมนต์นี้ต่อครับผม เข้าไปเนี่ย buy เป็น 400 800 นะครับ แต่ก็ยังไม่ได้เล่นอะไรครับ จนขยับ buy ไปจนเป็น 1,000 1,500 นะครับ เราก็เป็น short stack อยู่ครับ อยู่ที่ under the gun มี King กับ 9 spade ไปครับ แจมไปที่ 22,000 มี button call มาด้วยคู่ 10
It's like one of our church bells. There's the thing right there.
พอหลังจากเรา double up มาครับ สักพักหนึ่ง under the gun call ครับ button all in มาที่ 17,000ครับ เราอยู่ที่ big blind call ไปด้วย ace jack off suit ครับ คราวนี้ไปดูบอร์ดกันครับ เราไป three out ใส่เขาแล้วเขาก็มา three out ใส่เราคืนครับ คราวนี้ blind ขยับไปเป็น 1,000 2,000 ครับ เราเป็น short stack มีชิปเหลือประมาณ 18,000ครับ เรามี Ace 8 off suit all in ไปมีคน call มา 2 คนครับ เป็น three way ครับผม สรุปว่า Ace high hole ครับ อีก 2 คนมี King high กับ Jack high ครับ ก็ได้ชิปมาเพิ่มเพียบครับ คราวนี้บลายขยับไปเป็น 1,500 3,000 ครับ เรามี Ace 3 หัวใจครับ อยู่ที่ plus 1 open ไปที่ 6,000 ครับผมมี early position low jack แล้วก็ small blind call มาเป็น 4 คนไปที่ flop ครับ flop มาเป็น King Jack 9 3 หัวใจครับ ตรงนี้เรามีnut flush check มาถึงเราครับ ตรงนี้ผมตัดสินใจ trap ครับเช็คไปคราวนี้ early position bet มาที่ 6,500 ครับเบาๆ small blind call ตรงนี้ตัดสินใจ call ไปก่อนครับ ยัง trap อยู่ turn มาเป็น 8 คลับครับ คราวนี้พอ small blind check อะผมคิดว่าผมกลัวว่าผมเช็คตรงนี้แล้วเดี๋ยว early position จะเช็คนะครับ แล้วก็ผมคิดว่า 8อะมันเป็นไพ่ที่ค่อนข้างจะ connect กับบอร์ดได้ดี น่าจะมีคนไปต่อกับเราได้นะครับ ตัดสินใจ bet ไปเบาๆครับ 7,000 ครับผม early position call small blind call ครับ river มาเป็น 10 คลับครับ คราวนี้แหละมันเป็น four card straight แล้วตอนนี้ คราวนี้พอ small blind check เนี่ยผมคิดว่าต้องเลือกราคาที่หวังว่าจะได้อย่างน้อยคนหนึ่ง call มานะครับ ก็เลยตัดสินใจ bet ประมาณครึ่ง pot ครับ 31,000ครับผม early position tank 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 call มาครับ แล้ว small blind ก็ tank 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 แล้วก็ call มาสรุปได้ 2 คนครับ เขาโชว์ queen กันมาคนละใบ small blind โชว์ queen หัวใจนะครับ ซึ่งผมคิดว่า queen หัวใจอ่ะเป็นไปได้สูงมากเลย เพราะว่ามันเป็น flush draw ด้วยนะครับ ส่วน early position ก็โชว์ queen spade มาเหมือนกันครับ ไปกันต่อครับ ตอนนี้เรามีชิปขึ้นมาเยอะเหมือนกันครับ button open มาที่ 11,000 ครับ คือไซส์มันเยอะมาก ตอนนี้มัน blind มันแค่1,500 3,000นะครับ เรามีคู่ ace อยู่ที่ big blind ครับผม ผมตัดสินใจว่าเฮ้ยถ้าเกิด raise ไปตรงนี้มันจะดูแบบ strong มากเลย ผมเลยตัดสินใจที่จะ call ไปเฉยๆครับ flop มาเป็น King 7 3 2 club ครับ check ไปเขา bet มาที่ 15,000ครับ ก็ใหญ่อยู่ครับ ตัดสินใจ call ไปเฉยๆครับ turn มาเป็น King Diamond โอ้โหแบบคือไพ่เนี้ยไม่ค่อยดีเท่าไหร่ เพราะว่าเขามีสิทธิ์ที่จะมี King เหมือนกัน แต่ว่าก็ยังคิดว่าคู่ ace อ่ะมันก็ยัง strong อยู่นะครับ ก็เช็คไปครับเขา bet มา 26,000 ตรงนี้ผม call ไปเฉยๆครับ River มาเป็น Ace Diamond ครับ ก็ทำให้รู้สึกปลอดภัยแล้วครับ ตอนนี้แต่ว่าเราก็ยังเช็คอยู่ครับเผื่อเขาบัฟมาเขา check back ครับผม แล้วก็หลังจาก hand นี้ก็คุยคุยกันไปสักพักหนึ่งครับ อยู่ดีๆเขาก็บอกมาว่า hand เนี้ยเขามีคู่แจ็คนะครับ ก็ผมคิดว่า hand นี้เนี่ย three-bet preflop กับเล่น check call ตรงนี้ก็อาจจะได้ชิปใกล้ๆเคียงกันนะครับ แต่ว่าโดยที่ preflop เราไม่รู้ว่าเขามีคู่แจ็คถ้าผมรู้ว่าเขามีคู่แจ็คก็จะ three-bet นะครับคราวนี้เราไปกันต่อครับ blind เป็น 2,000 4,000 ครับ เราอยู่ที่ cut off ครับ มีคู่ 10 Open ไปที่ 8,000 ครับผม Small blind 3 bet มาที่ 20,000 Big blind all in มาที่ 19,000 ครับ เรา call ไปครับ เป็น 3 way มีคนหนึ่ง all in ครับผม flop มาเป็น 10 9 8 ครับผม ตรงนี้เรา flop top set ครับ Small blind check มาเรา bet ไปที่ 30,000 ครับ เขา call มา turn มาเป็น 4 spade ครับ เขาเช็คตรงนี้เรา all in แล้วเขาก็ fold ครับ คนที่อยู่ Big Blind มี Ace กับ 5 off suit ครับผม ส่วนคนที่อยู่ Small blind ผมก็เฮ้ยตอนแรกก็งงว่าเขา check call ด้วยอะไร ตอนสุดท้ายเขามาบอกว่าเขามี Ace 7 suited ไปกันต่อครับ เรามีคู่ King ครับ โอ้โห ช่วงนี้ไพ่พรีเมียมมากครับ อยู่ plus one open ไปที่ 8,000 ครับ มี middle position small blind แล้วก็ big blind call มาครับ flop มาเป็น Ace Ace Jack 2 spade ครับ ก็มี Ace อยู่บนบอร์ดมันก็ไม่ค่อยดีนะครับ แล้วก็มีคนเยอะใน pot ด้วยครับ check check มาถึงผม ผมก็เช็คครับ แล้วก็ middle position check ครับผม turn มาเป็น Queen Spade ครับ small blind bet มาที่ 32,000 fold มาถึงเราครับ แต่ว่าผมคิดว่าคือเอาของเราอ่ะ มันก็คือต้อง hit แบบ Royal Flush เราถึงจะ happy นะครับ เพราะว่า King มาเราก็ยังมีสิทธิ์ที่จะแพ้ Full House ที่ใหญ่กว่าอยู่ดีครับ ก็เลยตัดสินใจโฟไปครับ คราวนี้ middle position call มา แล้วก็ river มาเป็น 6 ครับ แล้วก็ small blind all in middle position snap call มี ace jack หัวใจครับ small blind ก็หมักไพ่เขาทิ้งไปเลยครับ คราวนี้ครับ blind ขยับไปเป็น 5,000หมื่นหนึ่งตอนนี้จะเริ่มใกล้ๆ bubble เข้ามาแล้วครับ อยู่ที่ cut off open ไปที่ 21,000ครับผม คือสถานการณ์ hand นี้มันแปลกมากครับ เพราะว่า small blind อ่ะเป็นผู้เล่นมีอายุครับ อายุน่าจะแบบ 70 ขึ้นอ่ะเขาอ่ะไม่เห็นว่าผม open มา เขาก็เลย call ที่ small blind ไปเฉยๆ แต่ว่าพอเขา call ไปที่ small blind dealer ก็บอกว่า เฮ้ย you คนนี้เขา open มา เขาก็เลยตัดสินใจว่าเอองั้น call ไปก็ได้ ก็สรุปว่า call มาที่ 21,000นะครับ โดยที่ผมรู้แล้วแหละว่า hand เขาอ่ะมันน่าจะค่อนข้าง weak เพราะว่าเขาอ่ะไม่ค่อยอยากเล่น hand นี้ครับ สุดท้าย Big Blind 4แล้ว flop มาเป็น 10 Jack 6 Rainbow นะครับ มี spade ใบหนึ่ง แล้วคนที่อยู่ small blind bet ออกมาเลยครับ 30,000 คือตรงเนี้ยผมคิดว่าผมรู้สึกว่าเขาแบบดู weak มาก คือเขาดูแบบกดดัน แล้วก็ผมรู้สึกว่าไพ่เขาไม่ดีแน่ ๆ เลยอ่ะ ดูแบบไม่มั่นใจอ่ะ ตอนแรกผมกะว่าผมจะแจมสวนกลับไปเลยตรงนี้เขาเหลืออยู่ข้างหลังประมาณเกือบเกือบ50,000นะครับ แต่ว่าคิดว่าเออลอง call ไปดูก่อนเผื่อเขาหยุดตรง turn แล้วเราค่อยไปแจมตรง turn แล้วกันนะครับ ก็ call ไปครับ turn มาเป็น 8 ครับผมสรุปตรงนี้เรามี 2 คู่เขา all in มาครับ เรา call ครับเขามี king กับ 10 offsuit river มาเป็นแจ็คครับ ก็โอ้โห pot นี้คือโดนเต็มมากแล้วก็มันใกล้ bubble แล้วด้วยชิปเรามาโดนตรงนี้คือ 2 คู่ของเรามัน cut off นะครับ กลายเป็นแจ็คกลับมาทำให้เขามี 2 คู่ใหญ่กว่า คราวนี้พอเราโดน pot นี้ไปชิปก็ลดลงมาครับ ก็เหลือประมาณแสนต้นๆน่ะ แล้วมันใกล้ๆ ITM แล้วคนบนโต๊ะผมมีอยู่คนหนึ่งเป็นแบบผู้เล่นแบบเขาปล่อยตายมาตั้งแต่เขานั่งแล้วนะครับเขาไม่เล่นเลยสัก hand ครับเขากะรอเข้าไปตรง bubble นี่แหละ แล้วเขาก็ไม่เล่นแบบไม่เล่นเลยจริงๆอ่ะจนแบบเหลือชิปเดียวอ่ะคือผมอ่ะก็เล่นอะไรไม่ได้เพราะว่าผมต้องรอพรีเมียมผมถึงจะเล่นได้แล้วผมไม่มีพรีเมียมเลย ผมก็ไม่กล้าแจมนะครับก็รอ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 เข้าไปจนในที่สุด bubble พอ bubble ผมก็รอไปอีกสักพักหนึ่งครับ สุดท้ายผมมี ace 3 offsuit นะครับ มีอยู่ประมาณ3 big blind ก็แจมไป แล้วก็มีคู่ 10 กับ ace queen call มาครับ
But there's three queens.
I folded one.
Dead ก็ bust ออกมาอย่างน้อยเป็น ITM ครั้งแรกตั้งแต่มาทริปนี้นะครับ ก็ได้ที่ 18 ครับ บวกมา 484 ครับผม แล้วเดี๋ยวรายการต่อไปของเราน่าจะเป็น Monster Stack ที่ WSOP ครับผมยังไงก็ติดตามกันด้วยนะครับ ขอให้ทุกๆคน run good ครับผมไปแล้วครับ สวัสดีครับ